กระทั่งเกิดกระแสวิจาวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียล มีเดีย นะครับล่าสุดธนัทได้โพสต์ ข้อความบนเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าผมใช้เวลาอ่านหลายคอมเมนต์ได้ข้อสรุปดังนี้ ก่อนจะขอ เหมือนว่าขอโทษหรืออะไรเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยไปเรื่อย เรื่องอื่นก่อนที่ผมขออนุญาตขอโทษสังคมที่เลือกใช้คำพูด ส่อถึงการเหยียดฐานะรายได้และการเงินของเจ้าหน้าที่ศาลธัญบุรีต่อไปนี้ถ้าจะ เลือกด่า จะกระทำโดยคำนึงถึงเรื่องนี้อยู่เสมอครับ ผมรู้สึกเสียใจเช่นกันที่ทำให้มวลชนผิดหวังในคำพูดที่เลือกใช้ถือว่าเป็นการตัดสินใจทดลอง ที่ผิดจึงขอรับผิด และรับผิดชอบคำพูดของตัวเองณที่นี้ นะครับก็ลูกนัดขอโทษขอโพยไปเลยนะครับ เกี่ยวกับ คำพูดจานะครับ ก็อภัยให้กันและกันนะครับ อ๋อวันนี้นะฮะที่ศาลอาญา นะครับวันนี้ที่ศาลอาญา อัยการสั่งฟ้องทรายเจริญบุระ นะครับ แหวน สมยศไบร์ท นะครับ พิมพ์สิริ หลายท่านนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ทั้งหมดห้าท่านในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เช้านี้นะครับ ยังว่าสื่อมาเยอะมีหลายท่านนะครับที่มาเช้านี้นะครับ ส่วนน้องโตโต้นั้น ได้ประกาศนะครับ โตโต้แถลงอำลาวีโว ฝากประชาชนสนับสนุนทีมงานชุดใหม่ ย้ำไม่ได้กลัวแต่ขออยู่ในจุดที่เหมาะสม นะครับ ถือว่าน้องโตโต้นั้นได้วางมือจากการเป็นกาด วีโวหรือกาดโตโต้ไปแล้วนะครับ ถ้ามีม็อบครั้งต่อไปคงจะเห็นทีมงานของ อา น้องโตโต้ นะครับโตโต้ไม่ได้ออกมาแล้วนะครับ ก็ ให้แฟนเพจได้เข้าใจนะครับขนาดนี้ <laughs> ยามบางทีกวนโอ้ย ก็ ธรรมดานะฮะธรรมดาเราต้องรู้จักนะฮะหน้าที่ของเขานะครับ บางที ยังว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยลิ้นกับฟันกระทบกันได้นะฮะแฟนเพจนะครับ <laughs> แฟนเพจของช่องศักดินาเสื้อแดง คอมเมนต์มาบางทียามมันก็กวนโอ้ย <laughs> อ่าทีนี้เรื่องเกี่ยวถึงเรื่อง ถึงเรื่องการรถไฟนะฮะ นายประยุทธ์จันทร์โอชาได้กำชับนะฮะ สั่งคมนาคมปม สถานีหัวลำโพงนะครับ ก็อย่างที่ว่าผมพูดข่าวหัวลำโพงมาสามวันซ้อนนะฮะ เราต้องออกข่าวบ่อยๆบางท่าน แฟนเพจอาจจะว่าเอ๊ะทำไมตาศักดิ์พูดเรื่องข่าวนี้บ่อยจังทุกวันทุกวัน คือตอนนี้ก่อนที่จะถึงกำหนด ทุบนะฮะ ถ้ามีการทักท้วงหรือมีการวิจารณ์ขึ้นมา ก็ทำให้รัฐบาลอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะฮะนายประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งรัฐมนตรีคมนาคมนะฮะ ทำประชาวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องหัวลำโพงนะครับแต่สุดท้ายทุบไม่ทุบอีกประเด็นหนึ่งแต่อย่างน้อยที่สุดให้เขาชี้แจงให้เขาชี้แจงออกมาให้ชัดเจนนะครับ อย่างน้อยที่สุดให้ฝ่ายรัฐบาลต้องชี้แจงให้ชัดเจน ว่าหัวลำโพงนั้นจะทุบ หรือจะขายหรืออย่างไร นะครับสิ่งเหล่านี้ ต้องให้เปิดเผยความเป็นจริงฮะ ส่วนนายศักดิ์สยามสั่งการทำการรถไฟทบทวนแผนเดินรถไฟเหลือยี่สิบสองขบวนเข้าสถานีหัวลำโพง ไม่ เจอกินเอาวางไปนี้โอเค ตั้งไปนี้แอดมินขอตัวไปแอดมินนุ้ยขอตัวไป ทานข้าวนะครับ ทางนี้ก็ ขอจัดรายการ